หาไทยมาคงติ
โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ
เอาหลายๆหน่วยได้เป็นหยังกินโลดบักละ
บ่กิน
บักหุ่ง
โอ้ย บ่กินโดดบ่แล้ว สายมงเปื้อบ่อ้วน ข้างโมก นอนมัน
บักหุ่งหรือบักตุนนี่ป๊าดบักหุ่ง
นอนมัน
<laughs> บักหุ่งเด้อพี่น้องสี่หน่วยป๊าด
บ่กิน โดดเบิ่งแล้วหันหน้าบ่กินก็ยังวะ
โคตรบักหุ่ง
มาเลี้ยงกันหลายๆหน่วยได้เป็นหยังอ่ะ
มีสี่หน่วยดี โอ
พี่เด่นหน่วยชุดทั้งผีก็มี
้ โอ้ยบักหุ่ง
บ่มไปทั้งผี
เอาออกเขากันปวดขา
เด้อเด้อพี่น้องบักหุ่งของแท้เด้อนี่
เอาไก่ที่ลูกคุณฮะ
มัน แล้ว
เด็ดมาจากต้นจากสวน <laughs> จากไร่จากนาป๊าด
โอ้ย ทีมเสื้อหน้าอึกเลย ยาดมบอกว่า
ผู้ใดอยากได้บักหุ่งไปตำเด้อพี่น้อง เอาขึ้นมาจากไร่จากนาสดสดร้อนๆกันเลย
กินไหมกินไหม
เอ้ยบักหุ่ง
ก็ได้ถึงสิบนี้อีก
สุดยอด